สวัสดีครับพี่น้อง พามาจอบเบิ่งนกปก นกปกมาจ่อฮู บ่เห็นแบบนี้มาโดนแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อจักสิซูมได้ส่ำใด ผมเพิ่งสังเกตเห็น นี่ครับ เนี่ย ต้นไม้ต้นนี้ครับเนี่ย มันตายเนี่ย มันตายนกปกแล้วมาอยู่ มันมาเจาะไว้ เจาะโกนแม่เจาะฮูคือสิวางไข่ครับ มีสองตัว เนี่ยครับเนี่ย มีตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งครับ เนี่ยมาเจาะไม้เนี่ย เจาะไม้ทำฮูสิทำรังไหมครับ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อครับสิเห็นบ่ นะครับนะฮะ เพิ่นมาซอยกันเจาะฮูครับว่าต้นไม้ต้นนี้มันตาย นกปกเห็นไหมครับ เพิ่นมาเจาะไอ้เจาะเป็นรู สิวางไข่เนาะแต่กี้เห็นแต่ในป่าดงดิบครับ อันนี้อยู่ในป่าคอนกรีตนะครับนะ ได้ยินเสียงบ่ครับป๊อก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  ได้ยินเสียงบ่ครับ เพิ่นสิเปลี่ยนกันขึ้นมาเพิ่นสิเปลี่ยนกันขึ้นมาเจาะเด้ ฉลาดคือหยังกันวะ ว่าต้นนี้มันตายครับ เพิ่นสิเปลี่ยนกันมาเจาะ เดี๋ยวผมสิพยายามอยู่ใกล้ๆเพิ่นให้เพิ่นคุ้น แล้วสิเข้าไปถ่ายใกล้ๆเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งเห็นบ่ ได้ยินเสียงเพิ่นเจาะบ่ครับป๊อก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  เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็สิมาเซาได้อ้าปากสะวอแล้วครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็สิ เข้ามาเจาะต่อครับ คือสิบ่โดนครับประมาณ 3-4 มื้อนี่ก็คือสิแล้ว เพิ่นสิเจาะ หม้องวางไข่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวถ้าติดตามกันครับ เดี๋ยวผมสิ พยายามถ่ายเข้าไปใกล้ๆ สิมานั่งให้เพิ่นเห็นให้เพิ่นชินนั่นนะ เดี๋ยวสิถ่ายลงคลิปให้เบิ่งครับ วิธีทำรัง ทำรูของเพิ่นน่ะ เพิ่นสิเลือกต้นไม้ที่มันตายแล้วก็แข็งแรง พอสิวางไข่ได้นะครับเนาะ เพิ่นเมื่อยเพิ่นออกมานั่งเนี่ย เพิ่นเมื่อยเพิ่นออกมาเซาเมื่อย อีกตัวหนึ่งก็เมื่อยอยู่ทางขวามือนะครับเนี่ย เนี่ย เพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่ทันคุ้น อยู่ใกล้ๆเพิ่นให้เพิ่นคุ้นฮะ ตอนแรกเพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างบนไว้เด้นี่ นี่อยู่หม่องนี้ครับนี่ หม่องปลายนิ้วมือผมเนี่ย หม่องนี้คือที่เจาะบ่เข้านะ เพิ่นเลยลงมาเจาะต่ำๆนี่ เพราะว่ามันมีต้นไม้บังอยู่นี่นำ สัญชาตญาณของสัตว์ป่าเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นมาอยู่ในป่าคอนกรีตครับ นะ เพิ่นเมื่อยเพิ่นสิเปลี่ยนกันกลับมาเจาะอยู่จั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวถ้า ชมคลิปต่อไปเนาะครับ ผมสิ พยายามถ่ายอยู่เรื่อยๆ สิอยู่เป็นหมู่ให้เพิ่นคุ้นนะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ